G G G G, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode Hasbro The Black Series หมวก Star Wars ใบใหม่นะครับผม 332nd Ahsoka Clone Trooper Helmet ฮู้ชื่อยาวมาก <laughs> แฟน Clone Wars รู้อยู่แล้วนะครับผมกับหมวกใบนี้นะครับ Clone Trooper Phase ที่ 2 เวอร์ชัน Ahsoka นั่นเองนะ หน่วย 332 นะครับผม 332nd Company ใครดู Clone Wars ก็จะเห็นว่าทำไมหมวกใบนี้ถึง paint เป็นสีส้ม ลายเป็นเหมือน Ahsoka นั่นเอง ตอนที่รีวิวใบนี้ Clone Trooper Phase 2 ที่ Hasbro ปล่อยออกมาตอนนั้นก็พูดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะต้องมีการย้อมแน่นอน เพราะว่าโมใบนี้ออกมาแล้วใช่ไหมแต่ไม่คิดว่าจะทำใบนี้ แต่มันมีซีรีส์ไง Ahsoka ก็เลยปล่อยใบนี้ออกมา แล้วล่าสุดครับผม ตอนนั้นเคยพูดแล้ว เดี๋ยวมาแน่นอนเลยกับ captain Rex นะครับผมนะหัวหน้าของหน่วยนี้นะครับ คู่ขาของ Ashoka แต่ผมเคยบอกไปแล้วว่าจัดมาเรียบร้อยตอนนั้น นี่เลยอยู่ข้างๆ กับหมวก captain Rex นะเป็นงาน custom ตอนนั้นรอไม่ไหว Hasbro ไม่ปล่อยสักทีนะจัดอันนี้มาก่อนแล้วพอมันปล่อยอันนี้ออกมาก็แอบรู้อยู่แล้ว เมื่อวานนี้นี่เองนะครับผมเขาก็ปล่อยภาพออกมาแล้วนะ Hasbro Pulse นะครับผมกับ Captain Rex Helmet นะครับผม phase ที่ 2 นะ ตามรูปนี้เลย แอบแบบใจสั่นเลย ต้องจัดอีกไหม มีแล้วอะไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ย แต่แอบอยากได้เพราะว่าใบนี้งาน custom ที่ได้มาเนี่ย มันเป็นสีอารมณ์แบบด้านๆ ไม่ได้มีการอบเงาแบบนี้มา ถ้าเป็น Hasbro เขาจะต้องอบเคลือบมาแน่นอนนะแล้วก็เวอร์ชันของ Hasbro มันเป็นเหมือน damage มี weathering อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีรอยคราบดำๆคราบนู่นคราบนี่ อยากเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวขอรอดูราคาก่อน ตอนนี้ยังไม่ปล่อยราคาออกมา น่าจะราคามาตรฐาน Black Series Helmet นี่แหละ หรือจะปล่อยใบนี้แล้วเก็บ Hasbro เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่ได้จัดแล้วมีใครจัดนะ คิดว่าหลายๆคนคงอยากได้ ส่งมาให้รีวิวเทียบกันหน่อยก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องจัด <laughs> ตอนนี้ Hasbro Black Series ยังไม่มี Phase 1 Clone Trooper เลย เคยมีรุ่นเก่ารีวิวไปแล้ว อนาคตไม่แน่เหมือนกันว่าจะทำหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็น Captain Rex Phase 1มาเนี่ยไม่คิดเยอะเลยจัดแน่นะ จะได้แบบอารมณ์ไม่ซ้ำมันนะครับ ใบนี้ pre มาจากร้านคุณวินเหมือนเดิม Star Fan Toys นะครับผม ราคาคือ 5,900 บาท ก็ มาตรฐานแล้วตอนนี้ 5,000 กว่าบาทนะ Hasbro ทั้ง Marvel Legends Series แล้วก็ Black Series Star Wars นะครับผม ราคาก็กระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกัน แล้วก็มีใบใหม่ครับผม สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะ Ahsoka Series ออกมาของเล่นเพียบเลยนะครับผมกับหมวกใบนี้ ของ Sabine Wren นั่นเองนะครับ เป็นทรง Mandalorian นะ เป็นเวอร์ชั่นแบบในซีรีส์นะครับ น่าจะมากลางปีหน้าเลย 2024 captain Rex ปล่อยมาทีหลังก็น่าจะช่วงนั้นแหละ รอกันเลยกลางปี 2024 นะครับ ได้ดูแน่ Sabine Wren helmet นะ แล้วก็อีกหนึ่งอันครับ ปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้พร้อม captain Rex helmet ก็คือ lightsaber ของ Sabine Wren แฟนๆ Star Wars ทุกคนก็แบบมันของเอสรานะ เออ ก็ตามในซีรีส์เขาบอกแล้วก็นะมันคือ lightsaber ของเอสรานะ แต่ซาบีนเก็บเอามาใช้นะครับผม แต่สังเกตอะไรไหมครับ กล่องมันเขียนแล้วว่าซาบีน lightsaber ตอนนี้เนี่ย ซีรีส์เราดูถึง EP ที่ 6 ใช่ไหมเหลืออีก 2 EP EP ที่ 6 spoil นะ ใครยังไม่ได้ดูก็คือไปเจอเอสราแล้ว แสดงว่าเอสราไม่เอา lightsaber คืนเหรอ หรือว่าเอสราสร้าง lightsaber อันใหม่มา โดนอีกแน่เลยถ้าเกิดมีอันใหม่อีกนะครับ ก็รอติดตาม EP นะสุดท้าย 7-8 อีก 2 ตอนนะครับ กับ Ahsoka Series ทาง Disney Plus ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วมันคืองานย้อมไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากใบนี้ นอกจากการทำสีออกมาให้เป็น Ashoka นั่นเอง คู่มือนะ แต่เอามาวางด้วยกันเนี่ย มันว้าวมาก เพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออะไรอ่ะ ไม่มีหมวก Ashoka นึกว่าจะไปเอาผมนางมามีแต่แบบ Hasbro ทำออกมาเป็นหน้ากากสำหรับเด็กเล็ก ๆ ก็แอบเฉยๆ แล้วก็ชอบมากตอนที่เนี่ยหน่วยเนี่ย332 เนี่ยทำหมวกเป็นสีต้อนรับ Ashoka กลับมาตอนนั้นแบบดูก็ยังแบบอุ้ยโคตรเจ๋งเลยนะ แล้วก็เรียก Ashoka เป็น commander เหมือนกัน เท่มากนะ แล้วก็ไปลุยแมนดาลอร์มา ออกมาแล้วครับผม ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว อ่ะ เอาลงไปเลย ฟึบสุดนงานย้อมขั้นเทพ <laughs> นี่เลยครับ 332nd Clone Trooper Ahsoka แล้วก็ Clone Trooper ปกติเฟสที่ 2 จาก Clone Wars ครับผม โมเดิมเดียวกันเป๊ะๆเลย เทียบกันให้ดูแบบนี้นะฟึบฟึบ ฟึบ เย่ อย่างที่เห็นเลยครับผมนะ โมเดิมนะ ข้างในดูสิเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะมีสายที่จะเป็นตัวปรับขนาดมาเหมือนกันนะครับผมใส่ถ่านได้นะเป็น electric นะครับผมเนี่ยมีปุ่มกดที่ข้างขวาปึ๊บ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 นะเดี๋ยวลองใส่ถ่านให้ดูว่ามันจะมีเสียงอะไรเสียงมันจะเหมือนกันกับใบนี้หรือเปล่าใบนี้เป็นเสียงยังไงจำไม่ได้เลยเป็น voice changer นี่แหละน่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวเอาอันนี้หลบไปก่อนนะจะได้ดูใบใหม่กันเดี่ยวๆชัดๆนะครับสีที่ลงมาเนี่ยก็มีการอบเงาๆตามสไตล์ Hasbro นี่แหละนะครับแล้วก็เพ้นลงมาสีส้มตรงที่เป็นสีส้มเนี่ยเป็นเหมือนด้านๆเป็น weathering รอยแบบว่าเปื้อนๆแบบอารมณ์แบบลงสีไม่เนียนอะแล้วก็ไปลุยมานิดหน่อยมีการถลอกนะก็ถือว่าโอเคแล้วก็มีไอตัวที่เป็นแบบเปื้อนๆด่างๆเหมือนขึ้นลา <laughs> เหมือนขึ้นลาแล้วเลยอ่ะ ถ้าเกิดใครแบบไปซื้อหมวกต่ออะไรเงี้ยมือสองอาจจะแบบเฮ้ยเช็คยังไงเนี่ยตรงนี้มันลอยจากโรงงานหรืออะไรเนี่ย <laughs> ดีฟง defect เต็มไปหมดนะมันก็เป็นสไตล์นะครับผมถามว่าเท่ไหมก็แน่นอนเท่อยู่แล้วนะใบนี้นะวางคู่กันแบบนี้แบบว่าเป็นครบเซตอะหลายๆคนแฟน Star Wars ก็ชอบนะครับผมถามว่าชอบไหมการลงสีแอบไม่ชอบไอ้ตรงที่เหมือนขึ้นลาเพื่อนๆขาวๆไปเลยสะอาดสวยกว่านะ แปลกๆอยู่นะ อ่ะคราวนี้เทียบกับ captain Rex ให้ดู ถ้า Hasbro ออกมามันจะใหญ่ๆหัวโตๆแบบนี้สไตล์นี้นี่งาน custom มันก็จะไซส์เล็กกว่านิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าเกิดออกมาวางคู่กันอย่างเงี้ยว้าวว้าวว้าวอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใส่ถ่านก่อน ดูสิจำไม่ได้แล้วรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ข้างหลังนะ นี่ไงอ่ะเปิดยกออกมาชิ้นข้างหลังปุ๊บแล้วก็ต้องขันสกรูนะครับผมปุ๊บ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  ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนครับผม นี่เลย ปิดฝาโป๊ะเรียบร้อย จึ๊กจึ๊ก เสียงมาแล้ว เว้ยเฮ้ย what ได้ยินไหม voice changer สวัสดีครับ Ahsoka Captain Rex Commander Let's go to Mandalore เฮ้ย Check check 1 2 กดอีกที หยุดเปลี่ยนเสียง กดอีกทีเป็น voice changer <laughs> ก็แค่นี้เลยนะ voice changer แต่เสียงก้องดี ขนาดอยู่ข้างนอกนี้ยังแอบได้ยินแบบ เฮ้ย เออ นะ ดีกว่าแบบ Stormtrooper สมัยแบบรุ่น Imperial นะ เยอะเลยนะครับ
มา
ลองใส่กันครับผม อันนี้แบบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะปุ๊บ เหมือนเดิม เย่มองเห็นแต่แอบ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ เออ เพราะว่าเลนส์มันสีดำนะครับ แต่ชัดอะเออ ชัดอยู่อารมณ์แบบแว่นกันแดด หนาๆดำๆฟึบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ ถ้าล็อกแน่นอีกหน่อยก็โอเค แต่ผมหัวโตได้อยู่ได้อยู่นะครับ ก็นี่เลยซึบ ด้านหลัง อึ๊บ อ่ะ นี่ นะ ก็ เหมือนกันอารมณ์เดียวกับใบนี้แหละนะครับผม <laughs> งานย้อมงานย้อม ฟังเสียงอยู่ในหัวสิ เย่เช็ค Ashoka Ashoka captain rex เห็น Ashoka ไหม Ashoka อยู่ไหน อะไรนะ ไปหาซาบีนงั้นเหรอ ตามหาเอสรา ฮะ ทรอนยังไม่ตายเหรอ ฮ่าฮ่า อ่ะ ก็นะพอข้างในเราคุยเราเล่นเราพูด มันมี voice changer เสียงแตกๆ ก็ได้อารมณ์เป็น Clone Trooper ขึ้นมานะครับ ใบ custom captain rex ใบนี้ไม่มี electric ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีvoice changer แต่เดี๋ยว Hasbro ที่จะออกมามันจะมี voice changer เพราะว่าเขามีโมใบนี้แล้ว ใบนี้ข้างในมันจะเป็นแค่โฟมกรุนะ เคยรีวิวไปแล้วคู่กับ Commander Cody นั่นเองนะครับ เอาวางคู่กัน ตึ๊บ ตึ๊ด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  อันนี้ข้างในมันจะเล็กกว่ามันจะแบบพอดีพอดีเลยเหมือนกันนะ ก็คนละอารมณ์แหละ ก็เดี๋ยวรอดู Hasbro ออกมาน่าจะปีหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มีใครอยากได้ไหมเดี๋ยวปล่อยใบนี้แล้วกัน เฮ้ย นี่เลย เรียงกัน 3 ใบแบบนี้นะครับ Clone Trooper นะ เดี๋ยวมันจะมีใครอ่ะ ในทีมนี้ captain Walt นะ แต่โมมันจะเป็นเหมือน Commander Cody ที่แบบว่ามีตัวแบบว่าไอปีก visor ข้างหน้า เออ Hasbro ยังไม่เคยทำออกมาเลยโมนั้น ถ้าทำออกมาก็น่าจะมี Commander Cody ด้วยนะ มีกัปตันวอลส์ย้อมกันได้อีกบานนะ แล้วก็รอดูว่า Phase 1จะรีทำออกมาไหมเป็น Black Series นะสำหรับ Hasbro ออกมาเรื่อยๆ แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่เก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็น lightsaber เพราะว่ายังมีซีรีส์นะ Disney Plus นะครับ Star Wars ยังมีโปรแกรมออกมาอีกเพียบนะ และอย่างที่เห็นเลยนะ ซีรีส์หนังออกมาของเล่นก็ตามออกมาเรื่อยๆ ฉะนั้นนะ เก็บตังค์แล้วก็เตรียมพื้นที่เอาไว้ด้วย ตอนนี้อย่างผมเนี่ยมีปัญหากับเรื่องพื้นที่แล้วนะ ที่โชว์หมวกที่โชว์ lightsaber ไม่พอแล้วสำหรับ Star Wars นะครับ แต่ก็จะพยายามเก็บต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วถอยหลังคงไม่ทันแล้วล่ะ แล้วเจอกันครับทุกคน May the Force be with you yeah.